สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตัวอักษรหลากสีกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจ ติดตาม Subscribe ให้กับช่องวราพาทำด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้แอป ไอบิสเพ้นท์ กันนะคะ เข้าไปแล้วให้เลือกที่แกลเลอรี่ของฉัน แล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกอัตราส่วนนะคะ 1:1 ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้แตะกดเข้าไปที่ layer นะคะ เมื่อมาถึงหน้า layer เราจะไปที่เครื่องมือค่ะ แตะเข้าไปที่ตัว T อักขระนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความ แตะไปที่หน้ากระดาษ1ครั้ง แตะไปที่เพิ่มข้อความ แล้วก็เลื่อนกระดาษลงมาให้อยู่กึ่งกลางนะคะ พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการจะใช้ในวันนี้เลยค่ะ ได้ข้อความแล้วก็แตะไปที่ฟอนต์เลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเลือกแบบตัวอักษรตามที่เราต้องการนะคะ ในวันนี้โค้ชวราก็จะเลือกฟอนต์ที่มีความหนา แล้วก็เข้มนิดนึงนะคะ เมื่อได้แล้วก็ลองปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ปรับช่องไฟนะคะ ขยายย่อตัวอักษรดูนะคะ เมื่อโอเคแล้วก็ให้แตะไปที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันเลยค่ะ แตะไปที่แผ่น layer นะคะ แล้วเราจะเข้ามาที่หน้า layer ให้แตะไปที่3จุดด้านล่างถังขยะเลยค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ให้แตะไปที่แปลงเป็นภาพ raster นะคะ แล้วกดคำว่าใช่ แล้วก็แตะไปที่เครื่องมือด้านล่างนะคะ ที่เป็นรูปตัว T กดเลือกที่คทาวิเศษเลยค่ะ พลิกขยายตัวอักษรของเราให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วใช้นิ้วของเราแตะไปที่ตัวอักษรนะคะ ทีละตัวให้ขึ้นเส้นจุดไข่ปลาวิ่งรอบๆตัวอักษรค่ะ ทำไปทีละตัวจนครบทุกๆตัวเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็แตะไปที่แผ่น layer นะคะ ไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อที่จะเพิ่ม layer เป็น layer ที่3นะคะ ต่อไปให้แตะไปที่ layer ที่2แตะไปที่รูปกุญแจที่เขียนว่า Alpha Lock เลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเลือกสีกันนะคะ ให้แตะไปที่แท่งสีเลยค่ะ ในนี้จะมีสีให้เราเลือก2แบบนะคะ คือจานสีแล้วก็วงล้อสีนะคะ เลือกใช้แบบที่เราถนัดหรือเราอยากได้เลยค่ะ ลองเลือกดูนะคะ ลำดับแรกเราก็จะต้องเลือกสีมาใช้1สีก่อนนะคะ ลองเลือกดูค่ะ เมื่อได้แล้วแตะไปที่ลูกศรชี้ลงนะคะ แตะไปที่เครื่องมือนะคะ แล้วก็ไปที่แปรง ลองเลือกหัวแปรงดูนะคะ วันนี้โค้ชวราก็จะเลือกหัวแปรงนะคะ เป็น Airbrush ละออง L ค่ะ ลองปรับขยายได้นะคะ จะให้หัวแปรงของเราเล็กหรือใหญ่นะคะ เมื่อได้แล้วก็ลองแตะแล้วก็ขีดป้ายมาดูนะคะ ป้ายมาตามแนวนอนของตัวอักษรค่ะ ต่อไปเราจะไปเอาสีที่2นะคะ เมื่อเลือกสีได้แล้วก็แตะมาที่ลูกศรชี้ลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาขีดป้ายไล่สีไปนะคะ ต่อไปก็ไปเอาสีที่3ที่4ที่5แล้วแต่เราจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ ไล่สีไปอาจจะเป็นสีแนวพาสเทลหรือว่าสีรุ้งก็ได้ค่ะ ลองเล่นดูนะคะ นอกจากเราจะทำสีในแนวผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถ ระบายสีตัวอักษรทีละสีตัวละสีสลับไปได้ด้วยนะคะ เป็นตัวตัวนะคะ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้เลยค่ะ ลองแตะแต้มเพิ่มสีสันนะคะ ลงบนตัวอักษรของเรา ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมแซมสีสันลงไปได้นะคะ เอาให้สวยเอาที่เราชอบนะคะ ศิลปะไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเดียวในโลกเพราะฝีมือเราไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราไปที่แผ่น layer เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไปเอาเส้นประออกจากตัวอักษรนะคะ ให้แตะไปที่เครื่องมือ แล้วก็ไปที่คทาวิเศษนะคะ เมื่อแตะเข้ามาที่คทาวิเศษแล้วก็ให้เลือกแตะไปที่เส้นกรอบที่เป็นเส้นประนะคะ เมื่อแตะแล้วเห็นไหมคะ เส้นประที่อยู่รอบตัวอักษรของเราก็หายไปแล้วค่ะ ไปที่ layer อีกครั้งหนึ่งค่ะ แตะไปเครื่องหมายบวกเพื่อที่จะเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลื่อนมาไว้ด้านล่างตัวอักษรของเราค่ะ เมื่อได้จุดนี้แล้วให้แตะไปที่เครื่องมือค่ะ แล้วก็กดเลือกที่คำว่าฟิลเตอร์นะคะ เลือกไปที่รูปแบบค่ะ เลือกหาคำว่าเส้นขอบด้านนอกนะคะ ได้แล้วให้เข้าไปเลือกสีขอบ แล้วก็ปรับขนาด ความหนาของขอบนะคะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันค่ะ กดถอยมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แตะไปที่แผ่น layer แล้วก็ให้แตะมาที่พื้นหลังโปร่งใสสีดำด้านล่างนะคะ กดไปที่ลูกศรสี่ทิศเพื่อที่จะไปดูชิ้นงานของเราค่ะ โอเค ชิ้นงานของเราก็เป็นพื้นหลังโปร่งใสแล้วนะคะ ย้อนกลับมาแล้วก็แตะบันทึกที่ลูกศรค่ะ แล้วก็เข้าไปเลือกคำว่าบันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ กลับมากดที่ลูกศรอีกครั้ง แล้วก็แตะไปที่ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน โอเค เมื่อขึ้นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าชิ้นงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้โค้ชวราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย